อาจารย์จัดจัดท่าจัดท่า อ้าวหนึ่งสองสาม
เมียหักหรือว่าเมียรัก
อันนี้มานั่งนี่ อยู่ด้วยกันมาตั้งนานแล้ว สองเดือนจะสามเดือนแล้วจนจะบวชอยู่แล้วก็ยังมาทะเลาะกันอีก กินข้าวก็กินหม้อเดียวกัน อยู่ด้วยกันมาตั้งนาน ร่วมสุขร่วมทุกข์มาตั้งนาน ก็ยังจะมาทะเลาะกันอีก ที่นี่เขาสอนให้รักกันสอนให้สามัคคีกันไม่ใช่สอนให้มาทะเลาะวิวาทกัน ให้ตัวเองทบทวนตัวเองบ้างนะหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นนะไม่ใช่เฉพาะสองคนนี้ ทบทวนตัวเองเยอะๆมาอยู่ที่นี่เราได้อะไรบ้างทบทวนตัวเองเยอะๆ สองคนนี้พี่จะให้ไปล้างห้องน้ำนะเจ็ดวัน ให้ไป ล้างจิตใจมันหน่อย จะได้ชำระใจให้มันสะอาดบ้าง
คอยดู ผมไม่ยอมแน่
แม่ผมโดนต่อย
เจ็บมากไหมลูก
เจ็บมากครับ โดนทั้งตัวเลย
ไม่ได้แหละ เดี๋ยวแม่จะจัดการให้
อืม เอาไปตามนั้นแหละ
แสวงหาความรู้ เคาร ครูอาจารย์ รักการศึกษา มีปัญญาเรียบร้อย มากน้อยตามฐานะ เสียสละเพื่อสถาบัน มุ่งมั่นทำความดี หลีกหนีสิ่งชั่ว ไม่มั่วสิ่งเสพติด รู้จักที่ใช้ปัญญา
เฮ้ยเฮ้ยเพิ่งรู้ยังวะว่าไอ้ชัยทำให้พี่เนนโดนไล่ออกอะ
ฮะจริงดิ
จริง
เฮ้ยตั้งแต่ตอนไหนวะ
เมื่อกี้อะ
ไม่ต้องไปเล่นกับมัน
เอาชัยเป็นไร ทำไมถึงร้องไห้อะ
ผมทำให้พี่เนนต้องโดนไล่ออก จนเพื่อนๆตอนนี้ไม่มีใครอยากคุยกับผมเลย
ไม่จริง พี่ไม่ได้โดนไล่ออก พี่แค่เศร้าที่ไม่เข้าใจในงานตัวเอง พี่ก็เลยออกมาทบทวนตัวเองนิดหน่อย เอาน่าไม่ต้องเศร้า ปะลุกขึ้น
จริงๆแล้วไม่มีใครไม่เคยล้มนะ พี่เองในวัยเด็กเองก็ล้มบ่อยๆเหมือนกัน แต่ว่าเมื่อเราล้มแล้วเราก็ต้องลุกขึ้นปัดฝุ่นแล้วเดินต่อไป เราเห็นพระอาทิตย์ที่อยู่ตรงนู้นไหม
ครับ
อีกร้อยปีข้างหน้าพระอาทิตย์ก็ยังจะตกและขึ้นใหม่ในทุกๆวัน เราเองก็ต้องเดินก้าวไปข้างหน้าเหมือนกัน ใช้ความรู้ที่มีให้เป็นประโยชน์กับผู้อื่น
เพลงนี้แทนพลัง ว่าอย่ากลับหลัง ขอให้เดินต่อไป สักวันต้องถึง จุดหมายที่เธอตั้งใจเอาไว้ เพื่อให้รู้ว่า เราจะชนะตัวเองได้ไหม และเพื่อให้รู้ว่า ชัยชนะนั้นคือ อะไร